หายงอนหรือยัง
ไม่ได้งอน
ยังไม่ได้ดุเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเสียงนั้นหรือเปล่า
ดุไปแล้วเมื่อกี้
โอ้โอไม่เป็นไรครับ หายละใช่ไหม
ห้ามโอนะ
อ้าว
เข้าใจหรือเปล่า
โอเค
โอเคไหม
อื้อหือ จะได้หายไงถ้า สมมุติว่า แบบมันก็พลาดกันบ้าง
ครับ
ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
เพราะว่าเคยบอกไว้ว่าจะไม่ ไอ้นี่ไงใช่ไหม เคยบอกว่าไงนะ
ก็จะไม่ดุ
ใช่ก็อันนี้ก็
เข้าใจได้ครับลูกนายพลอะ
พลาดไปแล้ว โอเคครับผมรับทราบรับเรื่องแบบนี้รู้เรื่องเลยครับผม
ใช่ไหมครับ ลูกนายพลอะ
นี่แหละ เดี๋ยว สอนขับรถกันเลยครับวันหลัง เป็นการถ่ายโทษ
สอนเราขับรถเหรอ
ใช่ครับ แต่ว่าขับไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ ถ้ามีโอกาสไว้จะสอน ฮึบ ก็จะ รุนแรงนิดนึงนะครับเวลาขับรถเพราะว่า
เอาเลยครับ
เราต้องไปทางตรง เราเล่นครับเราเล่นเราเล่นเราเล่น เป็นไงบ้างครับวันนี้
หืม
หมายถึงว่าก่อนมาเจอกัน โอเคหรือเปล่า
วันนี้ก่อนมาเจอกันเหรอครับ
ใช่
ก็โอเคครับ โอเคดี
โอเค แป๊บนึงนะครับ <coughs> เออว่าไง
พี่เกตอย่าเพิ่งไป
ว่าไงว่าไงว่าไง
พี่เกตมาเที่ยวหาครับพี่
อ๋อได้ได้เดี๋ยวพี่ไป
พี่เกตพี่เกตพี่เกตพี่แจ็คโทรมาแล้วพี่
อุ๊ย โอเคเออเดี๋ยวพี่ไปน้องส่งโลมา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 
ได้ครับพี่ ได้ได้ครับ
ส่งโลมาด่วนเลย เดี๋ยว พอดีว่าพี่ชายมาหาครับเดี๋ยวไปหาพี่ชายก่อนนะครับ
ได้ได้ได้
โอเคไหมครับ อะไรครับขำอะไรครับ หืม
ฮะ
ขำอะไร รุ่นใหญ่เขาไม่ โอ้ ขำอะไรครับหืม
ยังไม่ได้ขำเลย
อ้าว
ครับ
โอเคครับผม อ้าวขำอีกแล้ว เฮ้ย ห้ามขำ
ไม่ขำ ยังไม่ได้ขำเลย
ก็คุยกับพลทหารก็ต้องแบบนี้แหละครับมันก็ต้องแบบนั้นแหละเอ้า ใช่ไหม คุยกับลูกเสือก็ต้องคุยแบบหนึ่งคุยกับพลทหารก็อีกแบบ
อะไร
ฮะ
เออว่า ว่า
<laughs> หนักกว่า
อยู่ไหน
หนักกว่าเราอีก เฮ้ย
ไปทำอะไรอะ
เฮ้ย
ว่า มีอะไรเหรอโทรมาทำไมล่ะ
โอ้ย
เออเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเจอกัน เออ เออ ครับ จะไปแล้วใช่ไหม
หึ ใช่ครับใช่ ไปก่อนนะครับนักสำรวจตัวน้อย
ไว้เจอกันค่ะ
อะไรครับขำอะไร หึขำอะไร ขำอะไร
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายดูแลตัวเองด้วย
ลืมปรับเสียงหรือเปล่าครับ
ดูแลตัวเองด้วยนะ โอเคไหม
ให้โอกาสปรับเสียงก่อน
ปรับเสียงอะไร
อ้าวก็เมื่อกี้เสียงดุกว่าเดิม
เออ อะไร ไม่มันคุยกับพี่ไงครับ คุยกับพี่
อ๋อโอเคครับโอเคครับผมรับทราบครับผมรับเรื่องครับผม
โอเคนะครับ งั้นเราคุยกับพี่ไง
อ๋อโอเคครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เจอกันนะครับ
แล้ววันนี้ไม่อยากรู้
หึ
สรุปพูดเป็นเรื่องครับกระตึงหา
พูดอะไรนะครับ
ไอภาษาเหนือคุณ
ภาษาเหนือ
ใช่
ก็เมื่อวานเรียนคำนั้นไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
แล้วพูดเป็นหรือยังครับ
ไหนสอนไว้นะครับ
พูดว่า กระตึงหากระตึงหา
กึดกึ้งหา กึดตึงหากึด
ใช่ใช่
กึดตึงหา
ใช่
โอเคครับ
น่ารักมาก
อะไร เจอกันนะครับบ๊ายบาย
เจอกันครับ
ดูแลตัวเองด้วยนะครับผม
เหมือนกันครับ
ฝนตกอย่าลืมกางร่มนะครับ
มากางให้สิ
<laughs> เดี๋ยวเฮ้อะ
<laughs>
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันครับ
เจอกันครับ ไม่น่าเลย ไม่น่าไปทำไม่น่าไปดูเขาเลยว่ะโอ้เซ็งว่ะ ทำไมเราทำถึงเราพูดไม่ได้เนี่ยโอ้ หงุดหงิดว่ะ เซ็งตัวเองอ่ะโอ้ ห้ามจดนะครับวันนี้ไม่ให้จดนะโอ้ เซ็งอ่ะ เซ็งว่ะ แม่ง วันอะไรเนี่ย